นี้ค่อยโอเคหน่อย เย็น <laughs> ชอบ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เจอกับน้ำเย็นๆนี่อื้อหือใช่เลย ได้กี่ตัวแล้วเจ้าแปะ
ได้
สักเนาะ
ได้กี่ตัวหมูฮะนะ
นี่ค่ะทุกคนวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ เอามาช่องภาพภูมิมุแค่กันในกูแกสวัสดีนะคะ
วันนี้เรามาอ่างเก็บน้ำกันค่ะ
ก็วันนี้นะคะจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำนะคะ ที่บ้านแม่กัวใช่ไหมบัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่หลังกระบะค่ะ
อยู่หลังกระบะเนาะนั่งหลังกระบะไปนะคะ แล้วแดดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แรงเฟอร์
เราดูเพื่อนๆที่นั่งสิครับ
แรงเฟอร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออ
สวัสดีค่ะน้องอะไรอะ
นี้
น้องนี้ โอ้ยพ่อนี่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะทุกคน พ่อบอกว่าดำไม่เป็นไร พ่อพร้อมสู้ค่ะ เดี๋ยว ไปกันค่ะ ไปดูวิว
บรรยากาศที่อ่าง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิวบรรยากาศทางไปอ่างเก็บน้ำแม่กัวนะคะ
那么多呀？
นี่เลย
好了，不了，这个。
โอ้ทุกคน บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
ว่าสภาพไอ้บอสสิคนคะตอนนี้นะคะก็ถึงอ่าอ่างเก็บน้ำแม่กัวแล้วนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่เอาไว้ให้ชาวบ้านที่บ้านแม่กัวนะคะ แล้วก็ชาวบ้านละแวกนี้เนี่ยได้มีน้ำใช้กันเนาะจะเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะเฮ้มาถึงมาถึงสักทีเป็นไงบ้างวะ
ร้อนมาก
เหงื่อออกหมดเลยนะคะหน้าแก้มแดงหมดเลยจ้ะไปค่ะ
เอาบอลกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกัน
เอาไปแล้วบอ
ไปค่ะทุกคนแอปเปิลจะพาเดินไปดูวิวอ่างเก็บน้ำใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ลงไปได้นี่ทุกคน เอ้ยดีหน่อยจะได้เอามือจุ่มสักหน่อยนะคะ จะสัมผัสน้ำว่าน้ำเป็นยังไงร้อนหรือเย็นนะคะ
คุยพ่อหน่อยใบบัว
เด็กๆจ้าเด็กๆเด็กๆเด็กๆต้องรอผู้ใหญ่มาจ้ะ นี่โอ้โห พอเริ่มใกล้น้ำนะคะบรรยากาศเริ่มเย็นขึ้นทุกคน
เย็น
อันนี้ปอไม่ได้ขี้โม้นะปอพูดจริงเลยไอปอขอสัมผัสน้ำหน่อยเถอะไอปอร้อนมาก <laughs> ว้าวทุกคน นี่เลย ก็ตรงนี้นะคะ อย่างอย่างที่ปอบอกเนาะก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำที่เอาชาวบ้านไว้ใช้สอยนะคะชาวบ้านในละแวกใกล้ๆเนาะแล้วก็ก็จะมีคนมาตกปลาที่นี่ด้วยบางคนนะได้ปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้โอ้โหทุกคนแบบนี้ค่อยโอเคหน่อยเย็น <laughs> ชอบ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เจอกับน้ำเย็นๆนี่อื้อหือใช่เลย เอ้ยมีปลาตัวน้อยๆด้วยอ่ะอ้าวมันไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วอ่ะแอปเปิลเขีย <laughs> ว้าว วันนี้พามาดูบรรยากาศที่แห่งนี้เอ้ยมาดูเด็กๆ มาดูเด็กๆฝั่งนี้กัน
ใบบัวอ่อน
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่ เด็กๆกำลัง จะเล่นน้ำนะคะ บอกว่าจะดูปลา แต่ตรงนี้มันมันเล่น อันนี้มันไม่ใช่ที่เล่นน้ำไง มาแค่ตื้นๆพอแล้ว เพราะว่าถ้าลงไปมันก็จะ เดี๋ยวจะแบบบรุ้ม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 อย่างเงี้ยนะ
ไหน
ค่ะทุกคนเดี๋ยวแอปปอจะพาทุกคนมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยคือเป็นฝั่งที่เขา
แบกเข้าอยู่นี่อ่ะ
ตกเบ็ดนะคะ ตกปลาเนาะก็คือจะมีเบ็ดเรียงรายกันแบบนี้เลยแอปปออยากจะบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เห็นเบ็ดเยอะขนาดนี้นะ นี่เพียบเลย เมื่อกี้ก็ได้ถามคุณลุงแล้วนะคุณลุงคุณลุงเขาบอกว่าถ้าแบบปลามันติดเบ็ดนะคะ มันจะมีเสียงกระดิ่งแบบเนี้ย นี่ แล้วเขาก็จะรู้ว่าปลาติดเบ็ดแล้วนะคะ เห็นไหมได้ยินไหมเออ แล้วเขาก็จะมาจับแล้วก็ เออ อันนี้ไปนะคะ ตรงนี้ก็คือรอปลามากินเบ็ดนะคะ แม่น้ำเอ่ออ่างเก็บแบบน้ำกว้างๆเลยนี่
อ้าว
เย็นขึ้นนิดนึงตอนที่ขับรถมาจะบอกว่าร้อนมาก
เขาว่ามีคนเอาเจ็ตสกีมาเล่นแต่กะ
แต่ว่าพอมาอยู่ที่อ่างเนี่ยอันบรรยากาศค่อยดีขึ้นหน่อยมันแบบความรู้สึกเหมือนมันมันเย็นขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วมันได้สัมผัสกับน้ำเนี่ยมันก็เลยโอเคอ่ะเออ
ของ
ดีนี่นะคะ
คุย
คือเบ็ดอยู่เป็นแถวเลยนี่ เพียบเลยมีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นสิบอันอะ อยู่เนี่ย
อยู่บ้านค่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าก่อนเขาเห็นแบบเขาว่าก่อนเบ็ดกว่าปลามันจะกินเบ็ดนี่ใช้เวลานานอยู่ อันนี้นะคะนี่ อันนี้จะเป็นคุณลุงเจ้าของเบ็ดนะคะ คุณลุงสวัสดีเจ้า
อ่าสวัสดีค่ะ
<laughs> คุณลุงตกปลาเออตกได้ได้กี่ตัวแล้วเจ้าแปะ
ได้
สักเนาะ
ได้กี่ตัวหมูฮะนะสองคนตัวเนี่ยกัน
สองสามตัวอยู่ไหนเจ้า
อืมได้แต่กา
แต่แก้พูดกับเจ้า
อืม
ไปทุกคนเราไปดูปลาสองสามตัวของคุณลุงกัน ไหน อันนี้นะคะก็จะเป็นปลาที่
ปลาติดเบ็ดแล้ว
ที่ติดเบ็ดนะคะ อันนี้คุณลุงคุณลุงเขาบอกว่า อันนี้จับปลาได้แล้วปลาที่
ตัวใหญ่ด้วย
คืออ่าอ่างเก็บน้ำแล้วนี่
ว้าวปลาติดเบ็ดเลย
ไอ้ตัวนี้เหรอ
ค่ะทุกคนไปต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งตรงนู้นนะคะ อันนี้อ่าอะไรนะอ่าน้ำมงบอกว่าให้ขับไปนะคะ เดินไปมันไกลนะคะไปมันมันไกลแล้วเราก็เลยต้องฟิวไปนะคะ รวดเร็วทันใจ นี่ค่ะทุกคนวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ สวยงามมากวันนี้ปอก็ได้มาเยี่ยมชม เยี่ยมชมอ่างเก็บน้ำที่นี่เนาะโอ้โห โอ้ยวิวดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูภูเขาสิ โอ้ยดูผิวน้ำ สวยงามตามท้องเรื่อง ว้าว บรรยากาศดีดี อ่าอันนี้นั่งข้างหลังหลบแดดนะมองบรรยากาศด้านหลังไป พอลมหน่อย
อากาศเย็น
ถึงแล้วนะคะ อีกฟากหนึ่งของการตกปลาตรงนี้มาอยู่อีกฟากแล้วอันนี้มาอยู่ใกล้ภูเขาหน่อยเว้ยเย็นขึ้นมากเลยทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ปอจะพาไปยืนดูวิวหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้มันปีนขึ้นได้ค่ะไอ้ปอพามาดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านหมู่บ้านแม่กวบเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะปีนขึ้น นี่ค่ะทุกคนเอออันนี้ แอร์ปอแอร์ปอคิดว่าจะมองไปเห็นวิวด้านล่างเอ้าไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นบรรยากาศ เออหมู่บ้านไม่เป็นไร ดูแบบนี้ก็ได้อุ้ยแบบนี้มองมองมุมสูงของแม่น้ำนะคะ ทุกคนของของน้ำในอ่างแล้วนี่ อันนี้จะเป็นมุมสูงนะคะ วิวสวยมาก วิวดีดี เอ้ยสดชื่น วิวดีมากเลย อาจจะเห็นดาวอยู่ตรงนั้น มี feel มี feel ในการร้องเพลงอะนะ <laughs> ภาพรวมทั้งหมดของบรรยากาศวิวอ่างเก็บน้ำแม่กัวนะคะ สดชื่นมากๆเลย ค่ะทุกคนคะและนี่นะคะก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่เขื่อนไอ้ยไม่ใช่เขื่อนผู้ผิดและนี่นะคะก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่บ้านแม่กัวนะคะ นี่เลยทุกคน วิวดีบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็วันนี้ปอขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย